ค่ะนักเรียนคะวันนี้เราก็จะมาต่อในเรื่องของโจทย์อนุกรมเลขคณิตนะคะ ซึ่งในวันนี้ครูก็จะนำโจทย์ที่เกี่ยวข้องกับข้อสอบ โอเน็ต มาให้นักเรียนได้ลองฝึกคิดนะคะ ค่ะเรามาดูข้อแรกกันนะคะ ในเรื่องของอ่าการหาผลรวมนะคะของลำดับเลขคณิตเราเรียกว่าอนุกรมเลข โจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าอะไรคะ บอกว่าจงหาผลบวกของทุกพจน์ของอนุกรมนี้ แต่เราไม่รู้ว่าไอ้พจน์นี้มันเป็นพจน์ที่เท่าไหร่ใช่ไหมคะ ปัญหาคือเราไม่รู้ เรารู้ เอ เอ็น เนาะ เรารู้พจน์ที่ n นะคะ แต่เราไม่รู้ n ไง อ่ะ เราไม่รู้ว่ามันเป็นพจน์ที่เท่าไหร่ของลำดับนี้ ตั้งแต่พจน์แรกไปถึงพจน์นี้ แต่เราทราบว่าวิธีคิด ค่ะ วิธีทำเนี่ย เรารู้ว่า เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วนสอง คูณด้วย เอ หนึ่ง บวกด้วย เอ เอ็น เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รู้ n เราทำไงคะ อ่ะ เราก็ไปหาค่า n ก่อน ร่วม เพิ่มขึ้นทีละสาม ค่า d นักเรียนจะเห็นว่าค่า d เป็นสาม นะคะ ก็หาได้จาก อ่ะ เอาพจน์ที่สองลบพจน์ที่หนึ่งก็ได้ ก็ได้สาม เราจะหาค่า n กันก่อนนะ ในกรณีนี้เราทราบว่า ถ้าเราทราบว่าพจน์แรกเป็นเจ็ด นะ เราเอาพจน์ที่ n มาหาก็ได้ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณด้วย d ค่า d เป็นสาม แต่กรณีนี้เรา เราแทนพจน์ที่ n ของเราด้วย วิธีแทนค่า d เป็นสามเนาะ ตรงนี้จะได้ไม่งงเขียนไว้ก่อน แต่เรารู้ว่า เอ เอ็น ของเราเนี่ยคือหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด พจน์แรกมีค่าเป็นเจ็ด ใช่ไหมคะ เจ็ด เราต้องการหา subscript หรือลำดับ ก็สามแจกแจงคูณเข้าไป คูณเข้าต้องคูณทั้งวงเล็บเนาะ ก็จะได้หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด มีค่าเท่ากับเจ็ด บวก สาม เอ็น ลบสาม ก็ได้เป็น สาม เอ็น บวกสี่ เท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด สาม เอ็น ก็จะเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ลบสี่ ได้หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ดังนั้น n เท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบสาม หารด้วยสาม ทอนได้นะ สาม ห้าสิบห้า สาม หนึ่ง สาม เพราะฉะนั้นเรารู้ว่าลำดับเนี้ยมันเป็นพจน์ที่ห้าสิบเอ็ดนะคะ พจน์ที่ห้าสิบเอ็ด ดังนั้นถ้าเราจะหาผลรวมตั้งแต่พจน์ที่หนึ่งถึงพจน์ที่ห้าสิบเอ็ด เราก็จะได้ว่า s ห้าสิบเอ็ด มีค่าเท่ากับห้าสิบเอ็ดส่วนสองนะคะ คูณด้วยพจน์แรกคือเจ็ด พจน์ที่ n มีค่าเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ สิบเจ็ด ตรงนี้เราจะได้เป็น ห้าสิบเอ็ด ส่วนสอง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด บวกเจ็ด เป็นเท่าไหร่คะ ก็เป็น หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ตรงนี้เราก็เอาสองไปหาร สอง แปด สิบหก สอง สอง สี่ ได้เป็น แปด อ่ะ S ห้าสิบเอ็ด ก็จะได้เป็นผลบวกตั้งแต่พจน์ที่หนึ่งถึงพจน์ห้าสิบเอ็ด เรียนก็คูณ ห้าสิบเอ็ด คูณ แปดสิบสอง ได้เป็น สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง นะคะ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง อันนี้คือหาอนุกรมนะคะ ของลำดับเลขทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด พจน์ ตรงนี้ก็จะเป็นคำตอบของเรา เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ถ้าเขาให้ ให้พจน์ที่ n มานะคะ แต่ให้เราย้อนกลับไปหาอะไรคะ หาว่ามันมีกี่พจน์นะคะ นักเรียนก็ใช้พจน์ทั่วไปนะ ใช้สูตรนี้ในการหาค่า n ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นความรู้เดิมที่นักเรียนเคยมีแล้ว ต่อไปดูข้อถัดไปนะคะ อันนี้ให้หากี่พจน์คะ ให้หาผลบวกของอนุกรม ผลบวก สิบ พจน์แรก แต่พจน์แรกเป็น ห้า เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือให้ ให้เราหาผลบวกของอนุกรม สิบ พจน์ก็คือ n เป็น สิบ เนาะ สูตรมาก่อน จำได้แล้วล่ะว่า เอส เอ็น เท่ากับเท่าไหร่ ถ้าเราจะหาผลรวม n พจน์แรกก็คือ สิบ พจน์แรก หนูก็แทน n เป็น สิบ พจน์แรกโจทย์กำหนดมาให้เราแล้วนี่คือ ห้า เนี่ยเราก็แทนไปเนาะ บวกด้วยพจน์ที่ n อ่ะ ทีนี้กรณีเนี้ยเราก็ไม่ทราบอีกนั่นแหละว่าไอ้พจน์ที่ สิบ อะ ตอนเนี้ยมันมีค่าเท่าไหร่ เพราะ n ของเราเป็นอะไรคะ เป็น สิบ เพราะฉะนั้น a สิบ เท่ากับ a หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณ d นักเรียนลองดูค่า d เป็นเท่าไหร่คะ ห้า ค่า d ของเราก็คือ a สอง ลบ a หนึ่ง สิบสาม ลบห้า เหลือเท่าไหร่คะ ได้ค่า d เป็น แปด ใช่ไหม มันเพิ่มขึ้นทีละ แปด ใช่ไหม จาก สิบสาม ไป ยี่สิบเอ็ด ก็เป็นเพิ่ม แปด เหมือนกันเนาะ อ่ะ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นบวกเพิ่มไปทีละ แปด อ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ค่าผลต่างร่วมแล้ว อันนี้เป็น ห้า เนาะ ได้ แปด อ่ะ เราก็แทน a หนึ่ง เป็น ห้า สิบ ลบหนึ่ง ได้ เก้า ค่า d เป็น แปด เก้า คูณ แปด เก้า แปด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสอง บวก ห้า เป็น เจ็ดสิบเจ็ด เราแทนพจน์ที่ สิบ เป็น เจ็ดสิบเจ็ด นะคะ ถ้านักเรียนอยู่ที่บ้านนักเรียนก็ไม่เข้าใจ กดหยุดไว้แล้วก็ค่อยๆมองนะคะ สอง ห้า สิบ ก็จะได้ผลคูณเป็น เพราะฉะนั้นผลบวก สิบ พจน์แรกของอนุกรมนี้ก็จะได้เป็น ห้า คูณกับ เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า แปดสิบ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง ห้าคูณแปดสิบสอง ได้อะไรคะ ห้าคูณแปดสิบสอง ได้ สี่ร้อยสิบ อันนี้ก็ไม่ยากนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เราทำบ่อยละ ทำซ้ำอีกครั้งหนึ่ง อ่ะ ทีนี้ข้อสอบที่มิตรบอกว่า เป็นโจทย์สถานการณ์ใน โอเน็ต เนาะ สวนป่าแห่งหนึ่งเนาะ เจ้าของเนี่ยปลูกต้นยูคาเป็นแถวเลย ในลักษณะการปลูกอะ แถวแรก สิบสอง ต้น แถวถัดไปปลูก สิบสี่ ต้น ถัดไปปลูก สิบหก ปลูกเพิ่มอย่างเงี้ย ตามลำดับเลข ถ้าเจ้าของปลูกยูคาทั้งหมด สิบห้า แถว สวนป่านี้จะมียูคากี่ต้น นั่นหมายความว่าถ้าเราเขียนเป็นอนุกรมก็คือ อืม แถวแรก สิบสอง แถวที่สองเป็น สิบสี่ แถวที่สามเป็น สิบหก ปลูกไปจนกระทั่งถึงแถวที่ สิบห้า นะคะ อ่ะ เราจะมีต้นยูคาในส่วนนี้กี่ต้นนะคะ เราก็ใช้หลักการง่ายๆคือเราไม่รู้ เอ เอ็น เนาะ ไม่รู้พจน์ที่ สิบห้า ต้องไปหา เอ สิบห้า ก่อน ก็คือ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณ d พจน์แรกเรารู้ว่า สิบสอง ต้นแถวแรก สิบห้า ลบหนึ่ง ก็ได้ สิบสี่ เพราะ n เป็นอะไรคะ n ของเราเป็น สิบห้า ค่า d เพิ่มขึ้นยังไงเนี่ย เพิ่มขึ้นทีละสองนะ จากแถวแรกไปแถวที่สอง เวลาปลูก ยี่สิบแปด บวก สิบสอง ยี่สิบ สามสิบ เป็น สี่สิบ แสดงว่าแถวที่ สิบห้า มียูคาทั้งหมด สี่สิบ ต้นนะ ถ้าเราปลูกไปถึงแถวที่ สิบห้า เนี่ยนะ จะมียูคา สี่สิบ ต้น เพราะนั้นเราไปหาอนุกรมได้เลยเนาะว่า ถ้าเราปลูกอย่างเงี้ย สิบห้า แถว โดยแถวแรกปลูก สิบสอง ต้น แถวถัดไปปลูก สิบสี่ ต้น รวมแล้วส่วนนี้จะมียูคากี่ต้น ดังนั้นก็ใช้สูตรอนุกรม อันนี้เรารู้ เอ เอ็น แล้ว เรารู้ n เป็น สิบห้า ก็ได้ สิบห้า ส่วนสอง พจน์แรกเป็น สิบสอง พจน์สุดท้ายคืออะไรคะ เอ สิบห้า ของเราคือมี สี่สิบ ต้น สี่สิบ ห้าสิบ ห้าสิบสอง นะคะ ทอนได้ไหม ทอนได้เนาะ อ่ะ สอง สอง สี่ สอง หก สิบสอง เหลือ สิบห้า คูณกับ ยี่สิบหก ได้เท่าไหร่คะ สิบห้า คูณ ยี่สิบหก เนาะ ได้ สามร้อยเก้าสิบ นะคะนักเรียน อ่ะ แสดงว่าถ้าเขาปลูก เจ้าของสวนเนี้ยปลูกยูคาทั้งหมดเลย สิบห้า แถว เนาะ สิบห้า แถว จะมีต้นยูคาในสวนนี้ ทั้งหมดเนี่ย ก็คือหาผลรวมทั้งหมดเลย ได้ สามร้อยเก้าสิบ ต้นนะคะ อันนี้คือข้อสอบ โอเน็ต ที่ครูเอามาให้นักเรียนได้ฝึกทำเป็นตัวอย่าง และข้อถัดไปนะคะ เป็นข้อที่สี่ เดี๋ยวนักเรียนลองทำแบบฝึกหัดข้อนี้นะคะ เป็นโจทย์ประยุกต์นะคะ และครั้งหน้ามิจิจะมาเฉลยนะคะ ให้ทำข้อนี้เป็นการบ้านแล้วส่งในคลาสรูมนะคะ สำหรับวันนี้ ถ้านักเรียนอยู่ที่บ้านก็สามารถที่จะติดตามการเรียนใน แอล เอ็ม เอส นะคะ ซึ่งถ้านักเรียนไม่เข้าใจนักเรียนก็สามารถทักไลน์มาหาคุณครูได้ส่วนตัวหรือว่า สอบถามคุณครูได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อย่าลืมไปทำการบ้านในคลาสรูมข้อนี้กันนะคะ คำถามข้อที่สี่ค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ